คลิปนี้เป็นการสรุปผลหวยสามฮานอย ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออกได้แก่ สอง สี่ สอง สี่ รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออกได้แก่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออกได้แก่ สาม หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออกได้แก่ เก้า หก เก้า หก รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออกได้แก่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออกได้แก่ แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า ฮานอย วี พี รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออกได้แก่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออกได้แก่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออกได้แก่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นี่ก็คือผลหวยสามฮานอย ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ โชคดีครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกับการเล่นหวยนะครับ